เอาพี่เจนไหนๆมาแล้วมองภาพตลาดหน่อยเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำแบบไหนอย่างไร
งั้นแชร์ซะเลยภาพเมื่อกี้แหละ
เชิญฮะ ในเจนกำลังแชร์นะครับ
แชร์ภาพหรือแชร์หน้าจอดี
แชร์หน้าจอเลยครับแชร์หน้าจอครับ
แชร์หน้าจอเลยแล้วกัน
ครับผม
ภาพนี้ ขึ้นไหมภาพขึ้นอยู่ไหม
ขึ้นครับขึ้นครับตั้งแต่
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
30 ตุลาคม 2021
นึกว่าไม่ขึ้นดิ
ครับเชิญฮะ
ไอ้แต่นี้ตลกไหมเนี่ย
ได้ไม่มีปัญหาเชิญฮะพี่
โอเค ก็ทุกภาพตลาดนะใครที่ติดตามพี่เจมาตลอดก็พี่เจก็ บอกมาว่ากลัวกล้าๆหรืออะไรคือเรื่องคือไม่ได้กลัวตลาดนะแต่มันอยู่ในเงื่อนไขที่ยังมองดีมากๆไม่ค่อยได้สำหรับปีนี้หรือปีต่อๆไปด้วยนะครับ
อืม อืม
อาจจะปีนี้ทั้งปีแหละ ด้วยเงื่อนไขตัวเนี้ยตัว
ครับ
X ที่เราเคยดูไว้ตั้งแต่ทันหุ้นเมื่อตอนปีที่แล้ว กลางปีพี่เจนก็ไลฟ์ของน่าจะเป็นไลฟ์ของตัวเองนะ
ครับ
ใครที่ตามผลงานอยู่ก็น่าจะรู้ว่าไอ้ X แล้วเครื่องหมายคำถามตรงเนี้ยมันคืออะไร
อืม
นะครับมันคือ 1,680 บวกลบแหละนะครับ ฉะนั้นปีนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ แค่สองระดับที่จะต้องวัดใจกัน นะครับ ก็คือ 1,680 กับ 1,550
อืม
นะครับ ต้องการยืน 1,680 เท่านั้น นะครับต้องการยืน
ค่ะ
1,680 เท่านั้นถ้าไม่ยืน 1,680 ก็อย่าต่ำกว่า 1,550 เท่านั้น
อืม
ม
อืม
ีแค่สองระดับถามว่าจะเล่นยังไงก็เล่นในกรอบนี้แหละ นะครับมันจะขึ้นจะลงอะไรก็หาตัวเล่นเอาหรือว่าเลือกเก็งกำไรเป็นรายตัวเอาแต่อาจจะยังไม่เน้นถือนานเท่าไหร่
อืม
นะครับ
ครับ
นะ
อืม
จนกว่ามันจะไปผ่าน 1,680 จริงจัง หรือว่าเรียกว่าในภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าผ่านได้อย่างเด็ดขาด
อืม
ยืนได้ตลอดรอดฝั่ง นั่นแหละถึงจะมองยาวๆได้ นะครับ
ครับอืม
ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าต่ำกว่า 1,550 ไอ้ตัว x ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น x
อ่า
เพื่อ ABC อีกรอบหนึ่ง
อืม X เพื่อลง ABC ครับ อืม
หนาวนะหนาวนะ เพียงแต่บอกไว้ว่า อย่าให้หลุด 1,550 นะครับแค่นั้นพอสำหรับปีนี้นะปีเสือเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ครับอืม
ถ้าจะให้ดีเลย ก็ไปยืน 1,680 ให้ได้ตลอดรอดฝั่ง นั่นแหละครับถึงจะมองทางขึ้นได้ นะครับ
ครับ
หรือถ้ายืน 1,680 เนี่ยมันจะเป็นภาพนี้ นะครับ x มันจะเปลี่ยนเป็น3นะครับมันจะเปลี่ยนเป็น3แต่ถ้าเกิดคุณจะยืนไม่ได้เนี่ยแล้วหลุด
อืม
1,550 ไปเนี่ย มันอาจจะเป็น x เพื่อ A B C ก็ได้ นะครับ
อืม
แต่แล้วลึกด้วยนะ A B C เนี่ยลึกด้วยนะ ดังนั้น
อืม
เรื่องของกลยุทธ์ในปีนี้ก็คงต้องแบบ ถ้าเอาจริงๆภาษาอย่างพี่เจเนี่ยจะเรียกว่า ตีหัวเข้าบ้าน นะครับถ้าอยากเล่นนะ
อ่า ครับ
ถ้าอยากเล่น แต่ถ้าเกิดยังไม่อยากเล่น ก็ดูไปก่อนก็ได้นะครับนะดูสักไตรมาสหนึ่งก็ได้ปีนี้นะครับว่าจะออกหน้าไหน นะครับถ้าออกหน้าดีก็คือ 1,680 ยืนได้ก็ เล่นกันไปตามระเบียบนะครับยาวได้ยาวเลย
ใส่ อืม
นะครับไม่ต้องกลัวหรอกว่า 1,800 จะไม่ผ่าน ถ้ายืน
อืม
1,680 ได้นะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีก็ได้นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้พี่เจนกลัวเนี้ย กลัวมันจะเกิด นะครับนะฉะนั้นอยากให้ต่ำกว่า
อืม
1,550 นะครับ
ครับ
นี่มันเท่าไหร่
โอ้ยอันนี้ยังอีกเป็นร้อยจุดอ่ะ <laughs> นี่มัน 1,660
ลง แค่100 จุดแค่ 100 จุดลงวันละ20ก็ถึงแล้ว5
อ่า
วันน่ะ
<laughs>
ไม่เคยเห็นหุ้นลงวันละ20 จุดนะ
เออเออ
เคยโอ้โหเคย
นี่สัญญาณ
เราเคยเห็นมาแล้ว
เยอะกว่านั้นอีกนะ
นี่สัญญาณระยะ
อย่า ไปเรียกร้องเขา
ไม่เรียกร้องไม่เรียกร้องอ่าแต่นี่คือสัญญาณ
<laughs>
เนี่ย
ระยะยาวถูกไหมพี่เจนอ่ะ
ใช่
มาสั้นลงครับเป็นไง
เนี่ยอย่างเงี้ยภาพเนี้ย มันยังไม่พ้นพันที่คือพี่เจนตีไว้มาตลอดนะแฟนเป็น บาจาเซียนเนี่ยจะเห็นภาพนี้ตลอดว่า คือเห็นมาจนเบื่อแล้วพี่เจนมันตีแบบภาพนี้ยังไม่ลบสักที
อืม
คือถ้ามันผ่าน 1,680 ไปได้จริงๆจังๆเนี่ยพี่เจจะลบตรงนี้ออกให้หมด มันหมายถึงว่าแนวโน้มทั้งหมดที่เป็นเชิงลบเนี่ยมันจะหายไปแล้ว
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทน เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นอันนี้นะ ถ้าคุณยืน
อ๋อ
1,680 ได้นะ
เออ
นะครับ
อ๋อ
จากนั้นถ้าเกิดคุณต่ำกว่า 1,550 ลงมานี่จบเลย นะครับเนี่ยตรงนี้ ถึงบอกว่าภาพนี้เนี่ย ภาพสไลด์เมื่อสักครู่กับภาพนี้ มันจะอยู่คู่กัน กับของพี่เจตลอด จนกว่าคุณจะยืน
อืม
1,680 ได้
อืม
อ๋อครับ
นะครับ นะ จากนั้นหุ้นหลักๆก็ยังคงระวังตัวอยู่ดีสำหรับพี่เจนะ ครับ
อืมอืม
ส่วนหุ้นเล็กๆหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยตลาดซึมซึมเศร้าเศร้า เหงาเหงาเซ็งเซ็ง sideway up sideway down อยู่ในกรอบ 1,550 ถึง 1,680 เนี่ย มันจะมีหุ้นเล็กๆแค่เล่นๆแล้วก็อาจจะมีหุ้นใหญ่ๆบางตัวกระชากขึ้นโชว์ฝีมือหน่อย
อ๋อ
นะครับก็อาจจะมีการโชว์ก็เรียกอะไร โชว์กำลังภายในบ้าง
อืมครับ
นะครับ แล้วเราบอกด้วยตัวไหนที่มีกำลังภายในเยอะสุดตอนนี้
นั่น จัดมาเลยพี่เจน
แต่สมมติว่าพี่เจนดูกราฟเนี่ยพี่เจนดูกราฟแล้วเนี่ยพี่เจนก็เห็นว่าตัวนี้มันเหมือนมีกำลังภายในแล้วพี่เจน
เนี่ย อ่ะเชิญ
นะ และตัวอย่างมันมีตัวอย่างตัวเนี่ยตลาดกำลังจะลบอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตัวนี้ที่เราเขียนมาเลย อันนี้ไม่ได้เชียร์นะ
ก็นี่ไงโชว์ให้ตอนเนี้ยอ่าครับ
โชว์ให้ดูเฉยเนี่ยอย่างเงี้ยกราฟแบบเนี้ย นะมันจะไปเท่าไหร่ ดีไม่ดีเลข3หลักหรือเปล่าไม่รู้
อืมอืม ครับครับ
แล้วถามพี่เจนแล้วปีนี้พี่เจนจะให้ตัวไหนเนี่ยจะเล่นยังไงตัวเล็กๆคือตัวเล็กๆเนี่ยมันต้องตีหัวเข้าบ้านอยู่แล้วล่ะมา
นั่นสิคะ
อ่า
เมื่อไหร่ก็เล่นเลิกเราก็ต้องเลิกนะครับอย่าเลิกช้านะ
เออ
อย่าลุกช้านะ ลุกช้าจ่ายรอบวงนะ
เออเออ
เออ
ครับ
แต่ถ้าหุ้นใหญ่ๆตัวนี้เนี่ย ไปกับเขาได้เรื่อยๆ
อืม
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่พี่เจนชอบเดี๋ยวเอาตัวเก่าๆมาดูดีกว่า รู้สึกเคยเชียร์ไว้หลายตัวเหมือนกัน
โอ้ทำไมนุสาบนมาเยอะบ่อยจัง
โอ้โหนี่โอ้ตัวนี้ไปเกินละไม่เอา
อืมอืม
อืม
เจอแล้วนี่เจอแล้ว
โอ้โหแจ๊ส <laughs> แม่
เมื่อก่อนมีคนพูดว่า ถ้าคิดถึงพี่เจน ให้คิดถึงแจ๊ส เนี่ยตอนนี้ปีเสือปีนี้ปีเสือนะ
ยังไง ค่ะ
ปีเสือต้องนึกถึงพี่เจนนะ
ทำไมอ่ะ มันดูดีไงดู
เอา
เพราะ
สิ
พี่เจนเป็นเสือมาก่อนหรือยังไงคะ
อ๋อ
เอ้ย
น่าพี่เจนพูด
เอาพี่เจไม่ได้เกิดปีงูเหรอ
พี่เจนพูดถูกใจ
เอาพี่เจเป็นเสือเหรอผมนึกว่าเป็นงูตลอดโทษทีโทษทีครับครับ
เดี๋ยวดูแจ๊ส นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ให้target เท่าไหร่ลืมเลยพูดก็ลืมเลย อ๋อ6 บาท
โอ้
โอ้นี่เชียร์ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว น่าจะอยู่เมื่อตอนปลายปีที่แล้ว
อืม
โอ้6 บาทมาตรงนี้เอาอีกเหรอ
อ่าพี่เจวาดยังไงครับ
เดี๋ยววาดกราฟให้ดู เอานี้ก่อนสัญญาณตรงนี้ก่อน เราเห็นสัญญาณกระทิงใน MA แบบนี้ MA แบบนี้เขาเรียกว่ากระทิงนะครับ เนี่ย moving average แบบนี้เรียกว่าสัญญาณกระทิง
ครับอ่า
เห็นเส้นมาเรียงตัวตรงราคาได้แถว3.50 บาทแล้วกัน นะสมมุติไม่ได้สมมุติหรอกประมาณการว่าเส้นมันเรียงตัวกันเนี่ยเส้น น้อยไปหาเส้นมากเนี่ยเส้นมากอยู่ล่างสุดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัญญาณกระทิง3.50 บาท ส่วนใหญ่แล้วหุ้น ที่ราคาต่ำกว่า10 บาทโดยสถิติแล้วเนี่ย เขาจะต้องไปได้ประมาณ1 เท่าตัว
อืม
3.50 บาทไป1เท่าตัวก็คือประมาณ7 บาทเลยนะ
ครับ
แต่พี่เจนกลัวก็เลยเอาแค่6 บาทพอ เหลืออีกบาทหนึ่งให้เขาไปเล่นชิงกำไรกันเอง
เออ
ดูดีละครับ area นี้คือ area ต่ำนะครับสำหรับตัวแจ๊สนะครับเห็นไหม
อืม
area นี้คือ area ที่น่าจะต้องมาทดสอบนะครับ
เส้นเขียว
ราคา 6 บาท นะฮะ ตอนนี้ ยืน4 บาทได้แล้วแพงไปไหม ไม่น่าแพงนะครับ ยืน4 บาทได้เนี่ยไม่น่าแพงนะครับของดีไม่มีถูกกว่าที่ควรจะเป็นนะ
อืม
แพงแล้วต้องแพงเลย นะครับถ้าแพงแล้วลงมาถูกกว่าที่ควรจะเป็นถือว่าไม่ใช่ของดีนะครับ
อ่า
ฉะนั้นไม่ควรต่ำกว่า3.80 บาทนะครับแจ๊ส
ค่ะ
ครับครับ
ดูการเล่นของเมื่อวานเขาสักหน่อยเป็นไง
อ่าเชิญ
เนี่ยเมื่อวันอะไรอ่ะ
วันซืนวันที่17
วันที่ 17วันจันทร์ใช่ไหม17วันจันทร์ปิดสักขนาดนี้
ครับ
เมื่อวานเปิด
เปิดลงมานะ
3.8 ต้นๆกระชากมาแบบนี้
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่า งานเข้านะครับ งานเข้าหมายถึงการเข้าคนที่ขายนะครับเปิดลบขนาดนี้กลัวหลุด 3.8 ขายทิ้ง เนี่ยมีหลุดแบบ
ครับ
3.78 เห็นไหม แบบนี้แล้วเขาลบกลับขึ้นมาใหม่ แบบนี้ โอกาสไปยาวๆย่อมมีนะครับนะตรงนี้เก็บครบแล้วก็ได้ นะครับว่าไป ว่าเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ลากขึ้นมา หาของหน่อย ของครบลากไป
อืม
เปิดลบสักนิดนึงกระชากกลับขึ้นไปใหม่ ตรงนี้ถือว่าไม่สายนะครับถือว่าไม่สายนะ
อ่า อื
เข้าตรงนี้ทันไหม
ม
ทันครับต่อให้ตลาดลบก็เข้าได้ครับ
เฮ้ย
นะฮะ
อ้าวอ้าว
บูดีไปไหมเนี่ย
เออ
เออ เอาก็มันเป็นตามเทคนิคที่พี่เจนบอกนะฮะเออ indicator ต่างๆโชว์ดีหมดถูกไหม
นะ บูดีไปไหม
ค่ะ
อืม
โอเค
ครับครับแจ๊สตัวแรกเหรอ อีกตัวหนึ่งนี่
เอาตัวเดียวพอเอาตัวเดียวพอนะ
เอาตัวเดียวเหรออ่ะได้ได้ได้
คือถ้าเกิดเป็นหุ้นไม่รู้หุ้นเล็กหรือเปล่านะตัวนี้ไม่น่าจะเล็กนะ
อันไหนอันไหนฮะ
แต่ตัวแจ๊สเนี่ยไม่น่าจะเล็กนะ
อ๋อ คือเมื่อก่อนเขาก็ใหญ่อะหลังๆก็เป็นกลางๆหลังๆก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วก็เนี่ยกลับขึ้นมาอีกรอบอ่าฮะแจ๊ส
เดี๋ยว รอบนี้น่าจะโชว์พลังพอสมควรแหละนะครับ
เออ นะฮะก็
ไม่
อ่ะ
แน่ใจว่าพี่เจไม่แน่ใจว่าวันนั้นพี่เจมีเชียร์อะไรราคาเป็น3 บาทต้น
อื
ครับครับ
ม
ๆเอาอะไรมาคิดก็ไม่รู้นะ
อ่า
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 ไหนๆมาแล้วไหนๆมาแล้วก็เป้าหมาย6
อ่า
บาท 7 บาทยังได้อยู่
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผม
แต่พี่เจนบอกว่า ราคา4 บาทขาย6 บาทก็ 50% ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะปีนี้
ค่ะ
นะครับ
อื
อืม
มอ้าว
โอเค
อ้าวนะฮะโอเค
พี่เจนอวยพรหน่อย
พี่เจน อวยพรครับ
โอ้โหแล้วจริงๆก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงว่าเราผ่านมา18ผลแล้วนะ <laughs> นี่คือ9เข้าสู่ปีที่19ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
วันนี้ 19แล้ว
แสดงว่าเราผ่านมา18ฝน18หนาว18ร้อน
ค่ะ
อืมถูกครับ
ใช่ไหม 19มันก็ต้อง นะ มากกว่าอะไรที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีเลข9ลงท้ายอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม มันก็น่าจะต้องไป10ไป19 หมายถึงว่าที่เค้ยทำมาเท่าไหร่
โอ
ดียังไง มันจะต้องดีอีก10เท่า
โอ
นะครับมันก็ต้องดีอีก10เท่ามันก็จะเรียกว่า19หรอถูกไหม
้ โอ้โหล้ำลึกมากขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเออครับผม
นะ ไม่ว่า จะเป็น คือแต่จริงแล้วจะอยากจะบอกว่านักลงทุนของทันหุ้นเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องกลัวตลาดหมูตลาดหมีอะไรเลยนะตลาดหุ้นแล้วแบบทันหุ้นเนี่ยมีแต่กระทิงนะ
ครับ
เพราะหมีเนี่ยอยู่ที่ทันหุ้น
อ่า
กระทิงเนี่ยอยู่ในตลาด
หมีนี่คือบกเรานะเดี๋ยว
บก บหนะ
ได้
ค่ะ
ครับผม
ในเมื่อหมีอยู่ที่ทันหุ้นแล้วเนี่ยในตลาดไม่มีหมีแล้ว
โอ
อ๋อกระทิงก็เลยอยู่ในตลาดแทนนี่ดูดู
้
ก็
ครับผม
ค่ะ
ขอให้อยู่ ผู้นักลงทุนแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักลงทุนและไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ นะครับหรือว่าจะเป็น อะไรแบบ คนที่กำลังฝึกหัดนะครับฝึกหัดกำลังอยากจะวิเคราะห์อะไรเงี้ย ในส่วนตัวนักวิเคราะห์เองอย่างพี่เดี่ยวเมฆอย่างที่เขียนคอลัมน์บัตรเซียนเนี่ยก็จะพยายามเขียนให้ดีแล้วกันนะครับจะพยายามสอดแทรกเนื้อหาสาระเข้าไปบ้างซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมี
อืม
เรียกว่าอะไรมีไร้สาระบ้าง
อ่า
นะแต่ไหนๆ19แล้วนะ19แล้วเดี๋ยวจะใส่สาระเข้าไปในเรื่องของการดูเทคนิคในเรื่องของการสอนเทคนิคเพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทั่วๆไป นะครับดังนั้นก็ขอให้ทันหุ้นเจริญก้าวหน้า
ครับ
นะครับไป10 เท่า20 เท่าก็ได้นะครับนะฮะอยู่คู่กับนักลงทุนไปตลอดนะครับนะฮะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับพี่เจน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เจนสวัสดีค่
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ะ
นะฮะก็ถือว่าสุดหล่ออายุน้อยแต่อยู่กับทันหุ้นมาแล้ว19
ค่ะ
ปีนะฮะ
ใช่ค่ะ